KONDOsan.
สโนไวท์กำลังคุยกับกระจกในห้องของราชินีใจร้าย
ทำไมข้าต้องช่วยท่านด้วยล่ะ
นายเป็นกระจกเจ้าปัญญาที่วิเศษและฉลาดที่สุดไม่ใช่เหรอฮะ
แน่นอนข้าเองท่านคิดอะไรนะ
ถ้าเช่นนั้นก็พิสูจน์สิ
<laughs> แต่ข้าต้องการของตอบแทนนะ
กระจกอยากได้อะไรบ้างนะฉันจะทำอะไรให้นายได้บ้าง
มองลงไปสิเห็นรอยตรงมุมนั่นหรือเปล่าล่ะ
ขอฉันดูหน่อยเอาใช่มีรอยเปื้อนเล็กๆอยู่
มันเล็กแต่เหนียวมาก ถ้าเธอทำความสะอาดให้ฉันจะให้สิ่งที่เธอต้องการโชคร้ายที่ราชินีดูแลฉันไม่ดีเท่าไหร่เลยนะฮะ
แน่นอนสิฉันจะเช็ดให้ฉันสัญญา
งั้นเรามาเริ่มกันเลยเถอะดูนะปราสาททางทิศเหนือเป็นแบบนี้
ขณะที่กระจกให้สโนไวท์ดูภาพปราสาทแฮปปี้ปีนมาทางหน้าต่างและประหลาดใจที่เห็นสโนไวท์
โอ้ยสโนไวท์มาที่นี่ทำไมอ่ะ
ปราสาทนี้มี17ห้อง ฮอลล์9ห้องที่สำคัญอยู่ใกล้ทะเลสาบมาก
ว้าวเป็นที่ที่สวยมากเลยฉันว่ายน้ำได้ทุกวันเลยสิ
อะไรอ่ะเจ้าหญิงจะย้ายไปเหรอแต่ทำไมอ่ะ
นี่เป็นปราสาทฤดูหนาวดังนั้นท่านจะว่ายน้ำไม่ได้แต่ปราสาทนี้มีทิวทัศน์หิมะที่สวยที่สุดเลย
ที่นี่ก็สวยมากเหมือนกันอยากไปจะแย่แล้วล่ะ
เธอจะไปเหรอตอนนี้เป็นไปไม่ได้หรอก
หืมอืมอ้าว โอ้ เอ๊ะไงแฮปปี้มาทำอะไรที่นี่อ่ะนายดูเศร้านะแต่เป็นไปไม่ได้หรอกแฮปปี้ไม่เคยเศร้าเลยนี่นาหืม
อย่าถามเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะนายด้วยนายจะเศร้าถ้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสโนไวท์จะย้ายไปอยู่ปราสาทที่ไกลมากในวันนี้
เฮ้ยนี่นายเข้าใจผิดหรือมั้งเจ้าหญิงไม่มีทางย้ายโดยที่ไม่บอกเราหรอกนะ
ฉันได้ยินกับหูเลยแล้วก็เห็นด้วยตาของฉันเนี่ย
ด็อกและแฮปปี้ถามนกที่อยู่ใกล้ๆ พวกเขายังถามคนในวังทีละคน แต่ไม่มีใครรู้เรื่อง และข่าวแพร่ไปในป่าและพระราชวังเร็วมาก เรื่องที่สโนไวท์จะไปจากพระราชวัง
มันไกลกว่าที่ฉันคิดแต่นายหาปราสาทที่ยอดเยี่ยมมากให้ฉัน
สวัสดีเจ้าหญิง
สวัสดีด็อก
เธอจะไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วด็อก ฉันมีความสุขมาก ฉันอยากไปตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งได้โอกาสนี้แหละ
มันอยู่ไกลจากที่นี่นะ
ใช่ มันไกล ฉันต้องเก็บของแล้วแหละ ลาก่อนนะ
สโนไวท์กลับไปยังวังของเธอและเริ่มเก็บกระเป๋าของเธอ นกและผึ้งมาที่ระเบียงห้องเธอเมื่อได้ยินข่าว
เจ้าหญิงพ่อครัวทำอาหารจานโปรดให้เธอ เธอจะหาแบบนี้ได้ที่ไหนกันล่ะ
แฮปปี้ อาหารน่ะเทียบไม่ได้กับประสบการณ์ใหม่หรอกนะ อีกอย่างหนึ่งอาหารที่ฉันทำก็อร่อยเหมือนกัน
สโนไวท์คว้ากระเป๋าของเธอและออกจากห้อง จากนั้นหนึ่งในทหารรักษาวังก็ปรากฏตัวตรงหน้าเธอ เขารู้สึกท้อแท้เมื่อได้ยินว่าเจ้าหญิงจะจากไป
โอ้ย หยุดเถอะนะได้โปรดอย่าไปเลยทุกคนไม่มีความสุขเพราะเธอจะไปอ่ะ
ถ้าเธอไปแล้วใครจะดูแลเราล่ะ
ด็อกจะจัดการปัญหาทุกอย่างตอนที่ฉันไม่อยู่ไม่ใช่เหรอด็อก
ใช่ฉันจะทำเต็มที่แต่
ทหารช่วยสโนไวท์ยกกระเป๋าของเธอออกไป จากนั้นขณะที่เธอรออยู่ในสวน ทหารจึงเร่งเตรียมรถม้าของเจ้าหญิงให้พร้อมเดินทาง
เกิดอะไรขึ้นล่ะสโนไวท์เธอเปลี่ยนใจแล้วงั้นเหรอ
ไม่ ฉันแค่สงสัยว่าลืมอะไรหรือเปล่านะ
เธอจะจากไปโดยที่ไม่บอกลาใครเลยอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะส่งโปสการ์ดให้ทุกคนในทุกที่ที่ฉันไป ฝากบอกลาทุกคนให้ฉันด้วยนะ ตกลงไหม
สโนไวท์หยุดนะ
มีอะไรเหรอแฮปปี้
ฉันขอกอดอีกครั้งก่อนเธอไปได้ไหมอะฮะ
แน่นอนสิแฮปปี้ที่รัก ทำไมนายถึงไม่ร่าเริงเลยอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นนายเป็นแบบนี้เลย
ฉันเสียใจไปเพราะเธอจะไปอะนะ
ถ้าอย่างนั้น ทำไมนายถึงไม่ไปกับฉัน
เธออยากให้ฉันไปด้วยเหรอได้เหรอ
ขณะที่แฮปปี้กับเจ้าหญิงกำลังคุยกันอยู่ เจ้าชายก็วิ่งเข้ามา
อย่าทิ้งฉันไปนะสโนไวท์
ใครจะทิ้งกันใครเป็นคนบอกท่านเรื่องนั้น
แต่ทุกคนในวังคุยกันเรื่องนั้นน่ะพนักงานในวังคนแคระทั้ง7แม้แต่นกและผึ้งฉันได้ยินว่าเธอจะทิ้งเราไปและบอกว่าเธอจะไปที่ปราสาทหลังใหม่
น่าสนใจจังฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะย้ายออก
สโนไวท์มองไปรอบๆและเข้าใจถึงเหตุผลของใบหน้าแสนเศร้า
เจ้าชายที่รักเราคุยกับท่านเรื่องนี้แล้วเราจะไปพักร้อนกับซินเดอเรลล่าไงท่านยินดีถึงขนาดฝากความคิดถึงไปถึงซินเดอเรลล่านะท่านลืมแล้วเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้ลืมแต่ตอนได้ยินข่าวลือในวังพวกนั้นฉันตกใจมากฉันผิดเองฉันควรจะถามเธอก่อนนะเฮ้ย
งั้นเธอยังอยู่เหรอ
<laughs> ไม่ไปหรอก
ฉันควรจะคิดยังไงดีอ่ะฉันเห็นเธอคุยกับกระจกฉันก็เลยบอกทุกคนน่ะ
โอ้ happy
อืม
<laughs>
<laughs>